บ่มีแต่ลาบช้างกับย่างเมียน้อย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาอยู่ไส
งานกาชาด
งานกาชาดจังหวัดจันทบุรีนะครับ ผมเป็นงานพระเจ้าตากสินมหาราชแม่นบ่ แม่น เขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 แม่นบ่ 28 ฮอดวันที่ 5 พี่น้องครับ งานกาชาดนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราช พอดีมาซื้อของนะครับ ก็เลยแวะมาซื้อของกิน มาแวะเวียนหาซื้อของกินนำนะครับ โอ้ งานนี้ใหญ่แฮงพี่น้องครับ ผมย่าง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งครับพี่น้องครับ สองฝั่งนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ สองฝั่งทางพี่น้องครับ ของกินหลากหลายนะครับ ของกินหลากหลายและของซื้อของขายเบ็ดเตล็ดพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้า ของใช้ของสอย ของกินอาหารทะเล ยำ มีทุกอย่าง เอาเป็นว่านะครับ มีทุกอย่างว่าท่อนไปนะครับ บ่ต้องกินข้าวเลย มากินอยู่นี่นะครับผม บ่มีแต่ลาบช้างกับย่างเมียน้อย <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ